สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปเล่น map หมูเด้งกันนะคะ ซึ่งใครชอบหมูเด้งกันบ้าง และในวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนแนวเป็นแบบสไตล์นิดหน่อยด้วยการเล่น Free Fire นะคะ มาดูกันว่าการเล่นหมูเด้ง map หมูเด้งมันจะเป็นยังไง เราก็จะกดไปที่ อันนี้เลยจ้า แล้วกดไปที่เกมเลยเนาะ นี่เราก็จะเจอ map หมูเด้งแล้ว เราก็กดเข้าไปเลยจ้า คือเราต้องแบบรอเนาะ ใครที่ยังไม่โหลด map หมูเด้งก็โหลดได้นะ แต่เราโหลดแล้ว นี่จ้ากำลังเข้านะ เขาเขียนว่า map พิเศษหมูเด้ง โอ้ใครต่อยวะเนี่ย
ด่านหมูเด้ง
ไปได้ไหม หนูยังไม่เคยไปเลยวัน
มีคนบอกว่าดาดหมูเด้ง
เปล่าไม่มีอะไร
เอ้า
อุ้ยน่ารักอ่ะหมูเด้งน่ารัก
โอ้
ขอต่อยหน่อย
ย
หมูเด้ง
เล่นน้ำดีกว่า
กิน
หมูเด้ง
บ้าต่อยเข้าห้องให้
หมูเด้งหมูเด้ง
ที่ขาย
มานี่เลยจ้า
หมูเด้ง ลุงอะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปล้างตัวแป๊บนะ
หมูเด้งก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนจ้าหมูเด้งก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง
อุ้ย
อยู่นี่นี่
อุ้ยน้ำก็สะอาดเลยอะ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ก๋วยเตี๋ยวมันมีด้วยเหรอ
ฮะหมูเด้ง
นี่
ก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่
ก๋วยเตี๋ยว
ไหม พี่ดำ
ก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยอันนี้หมูเด้งแบบ
พี่เสื้อดำ
กินน้ำหมูเด้งไหม
อะไรสักอย่างนั่นแหละ มันมาจากเกมไหนนะ
พี่เสื้อดำเห็นหนูไหมอยู่ดิ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
กระโดดอยู่เนี่ย
อุ้ย
นี่
ก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย
เนี่ย
นั่นมันก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง
ไหม ไหม
ฮะหมูเด้งกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วว่า
ถ้าหินยอดถ้าหินยอด
ไปไหนอ่ะ
ทำอย่างไรดี
ไหน
ไปไหน
หมูเด้งกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้ว นี่คือไอวอลหมูเด้ง
จะไปอยู่ไหน
พี่ไปไหน
ไปแล้วไปแล้ว โอ้
พี่มาดูอะไร
หมูเด้งชอบกิน
ยข้าวไปรับข้าว
แล้วนอน <laughs> อุ้ยน่า
คือหมูเตี้ย อ้วน
อุ้ยอีเตี้ย
รักเหมือนกันนะ
ทั้งอ้วนทั้งเตี้ยอันนี้หมูเหลี่ยม
อ่างเล็กขึ้นไปไหมเนี่ย
หมูเด้งทั้งอ้วนเลยอ่ะ แล้วก็ทั้งที่นอน
นี่หมูเตี้ย เตี้ย
หยุด กระโดด
เตี้ยอ้วน
ชอบใคร ชอบหมูเด้งจ้ะ
เตี้ยอ้วน
ไป
ไม่มีหมูเด้งไมค์ครับเลยเหรอ
ไป
บอก
เฮ้ยนั่นไงหมูเด้งไมค์ครับ
เย้
อันนี้หมูเด้ง
เขาได้แล้ว
อุ้ยน่ารักจังเอ้ยไปไหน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 จะตามไปด้วย
เป็นหมูเด้งแล้ว อันนี้หมูด้วง หมูด้วงไหนหมูด้วง
มานี่เลย อะไรนะใคร
หมูด้วง
โอเค
นี่คือหมูบี้
นี่
รอแป๊บหนึ่งก็ได้นะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะมาเล่นหมู
ที่เรากระโดดด้วย
อันนี้หมูหมี
เด้งก่อน
ไหนกระโดดไข่
อ้ายแกจะไปไหนเนี่ยยายหมูเด้งเอ้ย
อันนี้หมูเตี๋ยว
หมูเตี๋ยว
เนี่ยเจอหมูเตี๋ยวได้หมูตุ๋นอันนี้หมูตุ๋น
ไปกันต่อ เราจะเรียกหมูตุ๋น
หมูตุ๋น
หมูเด้งอันนี้ไม่ใช่หมูเด้งมันคือหมู
ก็ได้นะ อันนี้คือหมูเด้งสไตล์อ้วนเนาะ แล้วจับหมูเด้งมาเยอะแล้วขอล้างมือซะหน่อย
หมูด้วง ต่อยต่อยต่อย
ตุ่นดิอันนั้นมันหมูตุ๋นมันไม่ใช่อะไรหรอก
โอเค ล้างมือเสร็จแล้ว
อันนี้มันหมูด้วน
อันนี้คือเราไม่ได้เปิดไมค์นะทุกคน
รอด้วย
อ้วน อ้วน
มันนั่งไม่ได้ มันนั่งไม่ได้อะก็นั่งแบบนี้แหละ
หนีดีกว่า
นี่จ้า
อันนี้หมูเด้งเอาทำไม
อุ้ย
ตายหมู
แล้วหมู
ตัว
เด้ง
ด้วง
อื่นมันทำไมตัว
โอ๊ย
หมูตุ๋นไงก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ไปไหนกันนะ ไปด้วย
เด้งติดแมง
ขอต่อยได้ไหม
ใครมันขอต่อยวะเนี่ย
เด้งหมูป่า
โอ้ต่อยหมูเด้งเดี๋ยวหมูเด้งก็
หมูหมา
ต่อยเลย
หมูค่ะ
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราหาที่ปิดคลิป
คิดอะไรออก
นี่
ก่อนนะตรงนี้ได้เลย
แล้ว คิดอะไรออกแล้ว
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
เหลี่ยมไปไหน หมูเหลี่ยมไหม
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
เคยเห็นหมูเหลี่ยม